ครับในช่วงเย็นของวันนี้นะครับ ก็จะพามาที่ตลาดน้ำอัมพวา นะครับ ก็เป็นตลาดน้ำยามเย็นของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ นะครับเป็นตลาดน้ำริมคลองตั้งอยู่ใกล้วัดอัมพวัน เจติยารามนะครับเราก็จอดรถที่ในวัดนี้ได้เลยนะครับ ในอดีตนั้นก็เหมือนทุกๆที่นะครับ ที่มีแม่น้ำลำคลองทะเล อยู่ในย่านของ การสัญจรไปมาเนี่ยนะครับในอดีตเนี่ยการสัญจรไปมาของผู้คนในสมัยโบราณเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็มาทางน้ำนะครับ ถ้าติดแม่น้ำก็ สัญจรทางน้ำนะครับติดทะเลก็สัญจรกันทางทะเลนะครับ This is อัมพวา River Market นะครับนี่ก็คือตลาดน้ำอัมพวานะครับอยู่ที่สมุทรสงครามนะครับ เดี๋ยวจะพาล่องเรือนะครับ นะครับดูบรรยากาศ แม่น้ำอัมพวาเอ้ย แม่น้ำอะไรเนี่ย ลุงอันนี้เป็นคลองอะไรหรือเป็นแม่น้ำ
นี่ยังเป็นคลองตลาดอัมพวาอยู่
คลองอัมพวาส่วนหนึ่งของแม่น้ำอะไรฮะ
แม่น้ำแม่กลอง
แม่น้ำแม่กลองนะครับ ซ้ายขวาก็นั่นแหละครับบรรยากาศของ สะพานไม้ข้ามคลองอัมพวานะฮะ ข้างหน้า นะครับ ก็ดีครับชีวิตร้อนไหมลูกไม่ร้อนเนาะ ไม่เป็นไรนะ ก็ เป็นตลาดน้ำขนาดใหญ่ นะครับมีชุมชนอยู่ริมน้ำนะครับเป็นศูนย์กลางของการ ค้าขาย นะครับก็ยังพบร่องรอยของความเจริญในอดีตนะครับปัจจุบันเนี่ยก็เป็นตลาดน้ำที่คึกคักพอสมควรเลยนะครับก็เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็มีโอกาสก็แวะมาได้นะครับช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นเรื่อยไปจนถึง พบค่ำนะฮะ แล้วก็มีโอกาสก็ล่องเรือ นะครับมีเวลาพอก็ล่องเรือนะครับประมาณเกือบเกือบชั่วโมงอะนะฮะ ก็ล่องเรือชม วิถีชีวิตริมน้ำนะครับ นะครับถ้าช่วงกลางคืนเนี่ยก็นั่งเรือชมหิ่งห้อยนะครับในยามค่ำคืนนะครับค่าโดยสารก็คนละประมาณหกสิบบาท นะครับ ก็มีโอกาสก็แวะมาเที่ยวชมได้นะ ครับก็ดูบรรยากาศของการล่องเรือชมวิถีชีวิตริมทางนะครับ ในช่วงบ่ายๆนะฮะช่วงนี้ยังไม่เย็นนะฮะยังไม่พบค่ำนะครับ